พูดด้วยความให้เกียรติ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ไม่ต้องประท้วงหรอกครับเพราะว่า
อย่าประท้วงเลยไม่มีประโยชน์หรอกน้องเอาความจริงมาพูดนั่งเถอะไอ้หนู
ครับ
นั่งเถอะนั่งเถอะ
เอ่อ ขออนุญาตท่านครูมานิตครับผมขอประท้วงท่านประธานขอให้ควบคุมการประชุมครับ
เฮ้ย
ตามข้อบังคับข้อที่เก้าครับ
ครับครับ ครับผมต้องดำเนินการประชุมผมไม่ได้เบรกครูมานิตนะครับครับแค่แค่ให้กระชับเวลาเท่านั้นเองครับ
ทีนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเนี่ยผมบอกแล้วผมไม่เคยก้าวล่วงท่านประธานเลยไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่เที่ยวนี้เนี่ยท่านประธานได้ออกองค์กรไปเพราะว่าท่านประธานไปในฐานะ ประธานรองประธานสภาผู้แทนราษฎร หนังสือที่ท่านชี้แจงผมก็อ่านทั้งสามฉบับครับ แล้วสำนักนายกเขาก็ตอบมาทั้งสามฉบับก็อยู่ในมือผมอ่ะ ผมไม่ได้ขึ้นมากล่าว ตำหนิท่านประธานแบบลอยๆนะครับ แล้วหลายคนบอกว่าตอนเช้าเนี่ย ตั้งญัตติได้ไหม ผมบอกว่าอย่าตั้งเลยญัตติ นะครับเพราะว่าถ้าเป็นญัตตินั้นเราก็ไม่สามารถ ที่จะสรุปกันได้มีอย่างเดียวเท่านั้นถ้าอยากรู้ว่าปัญหานี้มันก้าวล้ำหรือไม่ มันล่วงละเมิดหรือไม่ก็ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นให้เขาวินิจฉัยตีความแต่ผมไม่อยากให้ทำถึงขั้นนั้นหรอกครับเพียงแต่ว่ามาหารือกันแล้วก็ไม่อยาก ให้บรรยากาศอย่างนี้เนี่ยของท่านประธานเนี่ย ทำไปเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวท่านประธานก็จะไปองค์กรนู้นไปองค์กรนี้ นะครับถ้าไม่ได้ดังใจของท่านประธานท่านประธานอยู่ตรงนี้นะครับท่านประธานไม่พอใจท่านก็ประธานก็ตำหนิแบบประกรณ์วุฒิตำหนิเลยครับ
ท่านประธานครับผมขอประท้วงอีกครั้งหนึ่งครับ
ผมก็จะฟังเลยครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับช่วยตอบครับ
ขอขอประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อที่เก้าให้ควบคุมการประชุมครับตอนนี้มีเพื่อนสมาชิกรออยู่อีกหลายท่านที่จะอภิปรายมากเลยนะครับกับกฎหมายที่เราเรากำลังอภิปรายกันอยู่แล้วทางครูมานิตก็ขออภัยที่เอ่ยนามครับได้มีการ พูดไปพอสมควรแล้วนะครับก็เรื่องพาดพิงผมเองก็คงจะไม่
ครับ อันนี้คุณไม่ก็จบแล้วครับครับ
ครับเรื่องพาดพิงของผมคงไม่อะไรครับแต่จริงๆตะกี้ท่านพาดพิงท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับที่ขึ้นไอเลยนะครับยังไงอยากจะให้ถอนเรื่องนี้นะครับผมว่าไม่เป็นการสมควรครับขอบคุณครับ
ครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมวรวัฒน์เอื้ออภัยกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่พรรคเพื่อไทย วันนี้ผมก็เป็นกรรมาธิการงบประมาณ ผมขออนุญาต มีข้อสังเกต ในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องที่ท่านประธานไปตามเรื่องของกฎหมายทางการเงิน ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ต้องขออนุญาตอธิบายผมเนี่ยเป็นทั้งสสด้วย เคยเป็นฝ่ายบริหารด้วย แล้วก็เป็นกรรมาธิการงบประมาณมาเนี่ยหลายสมัย ผมต้องเรียนท่านประธานครับทำไมกฎหมายถึงกำหนดให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณากฎหมายเกี่ยวกับการเงิน ท่านประธานครับวันนี้ หลายกฎหมายเนี่ย เราไปออกกฎหมายจนกระทั่งเงินงบประมาณที่มีอยู่เนี่ยรายได้ที่มีอยู่เนี่ยกลายเป็นรายได้ของหน่วยงาน วันนี้ท่านประธานไปดูเลยครับเม็ดเงินนอกงบประมาณเนี่ยมีมากกว่างบประมาณเนี่ยหลายเท่ามีถึง ห้าจุดเก้า ล้านล้าน ส่วนใหญ่ก็มาจากตรงนี้นะครับการไปออกกฎหมายฉบับนั้นฉบับนี้ จนกระทั่งวันนี้เงินออกไปนอกระบบหมดเงินที่จะมาอัดฉีดหมุนเวียนอยู่ในระบบนี้หายไป สิ่งนี้ผมขอเรียนท่านประธานครับ ผมก็เป็นสสมานานอยู่ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ย เราแยกหน้าที่กัน วันที่เราอยู่นิติบัญญัติเนี่ยเราเคารพในการทำหน้าที่ของฝ่ายบริหารเราไม่ก้าวก่ายเราไม่แตะต้อง ท่านตัดสินใจอย่างไรเป็นของท่านแต่เมื่ออยู่ในนิติบัญญัติเนี่ยเราทำหน้าที่ของเราเต็มที่ นะครับแต่ว่าอะไรที่กำหนดเป็นหน้าที่ของท่านนายกรัฐมนตรีเราอย่าไปยุ่งครับ เราทำภายใต้อำนาจนิติบัญญัติเราแยกอำนาจกันเด็ดขาดนะครับก็ต้องเรียนท่านประธานครับบางครั้งกฎหมายทางการเงินเนี่ย เป็นอำนาจของ ฝ่ายบริหารที่เขาจะดูว่าควรไหมที่จะเพิ่มกฎหมายเหล่านี้ และไม่ได้เพียงแค่ท่านดูเองครับท่านต้องสอบถามไปยังหน่วยงานต่างๆว่ามีความจำเป็นแค่ไหนเห็นควรหรือไม่เห็นควรหรือไม่ ตรงนี้ให้ไปอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีและอำนาจของฝ่ายบริหารนะครับ เรา เสนอกฎหมายไปก็จริงแต่เราไม่ควรไปก้าวก่ายอำนาจแบบนั้นนะครับขอให้มันหยุดอยู่แค่นี้นะครับก็ขออนุญาตเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับว่าผมเนี่ยเป็นสสมานานเป็นกรรมาธิการงบประมาณหลายสมัยเห็นงบประมาณที่เหลืออยู่วันนี้นะครับผม ผม
ท่านประธานผมประท้วงครับ
เหนื่อยใจนะครับก็เลยเรียนท่านประธานว่า
ผม ประท้วงครับท่านประธาน
ไม่อยากให้เราไปก้าวก่ายอำนาจของฝ่ายบริหารขอให้เราอยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติจะเป็นการที่ดีที่สุดนะครับก็ขออนุญาตมีข้อสังเกตแล้วก็ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้
เป็นสสไม่นานครับแต่ขอประท้วงครับ
ในส่วนนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่านวร
ตั้งแต่ขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับคุณครูมานิตย์ สังข์พุ่ม ได้ขึ้นอภิปรายและก็ตอบโต้ท่านประธาน เรื่องนี้นะครับจะตอบโต้อย่างไรนะครับเป็นเรื่องหนึ่ง แต่เมื่อมีผู้ประท้วง สิ่งที่ท่านประธานต้องวินิจฉัยก่อนเลยคือต้องให้เขาได้ประท้วง และเมื่อประท้วงไปแล้วต้องวินิจฉัย ซึ่งท่านประธานไม่ได้วินิจฉัยนี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง ครูมานิตย์ สังข์พุ่มเมื่อกี้ท่านพูดถึงสสหลายสมัย ท่านใช้คำว่าไอ้หนูกับเพื่อนสสในห้องประชุมนี้ได้ยังไง ผมพูดจริงๆนะ ผมเนี่ยให้ความเคารพนะครับผมรู้จักกับครูมานิตมานาน แต่การมาใช้คำว่าไอ้หนูแบบนี้เนี่ยมันเป็นการไม่เคารพกันสสจะหนึ่งสมัยจะห้าสมัยจะสิบสมัยเราเท่ากันฮะ ท่านจะมาใช้คำพูดหยาบคายแบบนี้เพื่อด้อยค่าในเรื่องของคุณวุฒิทำแบบนี้ไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ท่านประธานต้องวินิจฉัยและต้องบอกให้ครูมานิตถอน
ครับ
นี่คือสิ่งที่ผมรอคอยและอยากเห็น ส่วนท่านประธานจะชี้แจงผมเข้าใจครับข้อกล่าวหาที่ท่านประธานถูกอภิปรายรุนแรงเข้าใจและท่านประธานควรมีสิทธิ์อธิบาย แต่การปล่อยให้เพื่อนสมาชิกใช้คำพูดแบบนี้เป็นสิ่งที่ใช้ไม่ได้และไม่เคารพกัน ถ้าท่านจะทำหน้าที่กันแบบนี้เนี่ยมันเกินไปแล้ว
ท่านรังสิมันต์ครับต้องพูดกับผมนะครับแล้วก็คิดว่าประเด็นในการประท้วงครบแล้วครับมีสองประเด็น ครับขออนุญาตวินิจฉัยนะครับ ก็ประเด็นแรกนะครับก็ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้ผมไม่ได้มาฟังด้วยตัวเองตอนเช้านะครับก็เลยจะฟังจากครูมานิตให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ท่านวรวัฒน์ก็ยกมือนะครับอันนี้ก็ผมก็คิดว่าเราจำกัดในเวลาที่พอสมควรแล้วนะครับ ประเด็นที่สองก็เป็นประท้วงเรื่องการใช้คำไม่สุภาพเรื่องไอ้หนูนะครับครูมานิตครับยินดีถอนไหมครับ
ผมผมผมรอจะถอนอยู่ครับท่านประธานฮะ
ครับขอบคุณครับ
ต้องต้องกราบขออภัยคุณโรมและคณะด้วยครับถอนครับ
ครับ
ขออภัยจริงๆครับถอนครับ
ครับ
ผมรอลุกขึ้นรอถอนอยู่นะท่านประธานนะคำนี้ครับขอบคุณครับ
อ่างั้น ตอนนี้ไม่ต้องมีใครอภิปรายเลยนะครับผมขอชี้แจงเลยนะครับเอาไม่อนุญาตแล้ว
ท่านประธานขอขอนิดเดียวครับ
ไม่ได้ครับ วินิจฉัยแล้วครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นเรื่องของการบุกไปไม่ได้บุกไปนะครับก็เป็นตามที่เอกสารได้ชี้แจง นะครับแล้วไม่เป็นการกดดันให้เซ็นหรือไม่เซ็นเป็นการติดตามความคืบหน้าของการให้ความเห็นของหน่วยงานครับ เนาะนี่เป็นประเด็นที่ต้องเข้าใจตรงกันนะครับผมไม่มีอำนาจในการกดดันให้ท่านนายกพิจารณาหรือไม่พิจารณาแต่ผมไปขอดูความคืบหน้าของหน่วยงานเพราะเป็นไปได้ไหมครับถ้าหน่วยงานไม่ไม่สามารถที่จะให้ความเห็นได้เลยตลอดระยะเวลาสี่ปี กฎหมายที่เพื่อนสสเสนอมาก็จะไม่รับการพิจารณาถึงโต๊ะนายกแน่นอน นะครับนี่ผมต้องการทราบความชัดเจนในเรื่องนี้และไม่ได้เป็นความโปร่งใสในเรื่องอื่นๆนะครับเป็นความโปร่งใสในกระบวนการตรากฎหมายครับ เรื่องที่สองนะครับ ก็คือผมได้รับอนุญาตจากท่านอาจารย์วันนอร์หรือไม่นะครับ ประเด็นที่อาจารย์ท่านประธานรัฐสภานะครับประธานสภาผู้แทนมอบหมายให้ผมคือดูแลกิจการของสภาในเรื่องของการตรากฎหมายและการบรรจุกฎหมายครับ เพราะฉะนั้นผมทำตามข้อบังคับข้อที่แปดข้อที่เก้าวงเล็บสองครับกำกับดูแลการดำเนินงานกิจการของสภาครับ ท่านอาจจะไม่เห็นด้วยกับผมได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมยืนยันว่าผมทำตามข้อบังคับและด้วยเจตนาที่จะให้กฎหมายของทุกคนได้รับการพิจารณาอย่างเท่าเทียมกันนะครับ มีแค่สองประเด็นนี้เท่านั้นครับที่ต้องการชี้แจงนะครับ ขอบคุณนะครับเราใช้เวลาพอสมควรนะครับผมขออนุญาตไปต่อนะครับ